ระวังก็ไปตัดขับ ตอนที่ ไอ้พวกขันที่แต่นะ
อุ้ยตัวบางใหญ่ เบิ้งเลยนะ เอา
เทเลยครับเทลงตะกร้าแล้วครับ ลงตะกร้าไป
ตัวบางใหญ่บางใหญ่เลย
ดีครับลุง
ขึ้นคู่กันใช้กระตุ้นให้หน่อยกินกันเลย ตะกร้า
ผลงานเป็นที่ไหนแล้ว เสร็จแล้ว
นี่ครับ
แป๊บนึงพี่ฝากหน้าให้ครับ ขอบคุณมากครับพี่ครับผมอะไร ช่วยกันนะ
เดี๋ยวดอกไม้ฝากใส่นี้เลยนะครับเพราะหลวงปู่แพ้เกสรดอกไม้นะครับ
ครับ ลองดู
ลูกเยอะมากเยอะมาก
นะครับไม่เป็นไร
ฮะ ไหน แจ้งก็ ผมบออันนี้ไปเขาจัดการเอาไปใช้นะครับ ไปตรวจการ เข้าไปตรวจการ
ครับขอโทษนะครับหลบๆเลยนะครับ
ละไปละไปออกงานเรื่องไหม ได้แล้ว ได้แล้ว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  เดี๋ยวเก็บครับเพราะว่าเก็บก้อนเขาจะเสีย นั่น
เฮ้ยทำเว้ยใส่บาตรด้วย
เก็บก้อนเขาจะเสีย
เก่งเว้ยขอเถอะเว้ย
นั่น เสียกำลังใจว่าถือไปก่อนก็พัดก่อนก่อนไปก่อน เก็บก้อนใส่มาทูด้วย
มาขึ้นมารถ เดี๋ยว
ผมต้องเดินตลอดนะครับพี่
ได้ครับเดี๋ยวผมเดินไป
เดี๋ยวพี่เดินมาเอากล้อง
ครับครับผม
ดอกไม้ไม่ต้องใส่นะครับถ้าจะใส่แน่ก็ปากเลยเพราะว่าหลวงปู่แพ้เกสรดอกไม้นะครับ
ขายเรื่องไงเด้อ
เดี๋ยวเขาก็ไปรวมกันไปเทรวมกันหมดเลย
ครับดอกไม้ฝากครับ หลวงปู่แพ้เกสรดอกไม้
บริหารมาออกโทรศัพท์
เอ้ยตัวน้อยพูดจาเร็ว พูดจาเร็ว จ้าคอยเร็ว เก่งเก่งเก่งเดี๋ยวของมาอยู่วัดเลยนะ
สวัสดีครับ
ครับ
ไอ้ ช่วยไว้ไอ้นี่เขาใช้กระโดดปู
โทรศัพท์เพื่อน
นี้น่ะ
ครับพี่
ที่เป็นถุงเอาไปใส่ร่น ไอ้ โอ้ลืมเรื่องอย่างก่อนนะ เอาที่เหลือ ตัวยุทธไทยรถคันนี้ตัวยุทธไทยรถคันนี้ เป้าเอาออกตอนเริ่มไปตอน
ดีมากเลย
ท่านใจ
เนี่ย
ใกล้มากก็ไม่ดี เคยมีจังหวะพลาดก็เดินไม่ได้ใกล้มากแล้วมีคนข้างหลัง
ผมก็พยายามจำระยะที่นี่
คนเยอะมากวันนี้
ครับ
กินนี่เยอะไหม
ครับกฐินก็น่าจะเยอะอยู่
เยอะมากเลยนะ
แถวยาวเลย
สามัคคี มันมาจากหลายที่นะ
ครับ
หลายเจ้า ปีก่อนก็เจ้าละ4 ล้าน3 4เจ้า3เจ้า
ครับ
แต่วันนี้มันเยอะคนจะไปดูบั้งไฟพญานาคกัน
ครับ
เดี๋ยวนี้เขาคงไปดูบั้งไฟ แต่ว่าพายุดิ
ใช่
พายุ
ได้ข่าวอยู่เหมือนกันไม่รู้จะเข้ากี่โมงนะ แต่คืนนี้แน่นอน
ผู้หญิงผู้ชายครับ
ผู้หญิงน่ารักมากเลย
เอานอนหลับเลยได้ใส่บาตรเอา
รอนาน
เดี๋ยวดอกไม้ฝากเลยนะครับเพราะว่าหลวงปู่แพ้เกสรดอกไม้ครับ
ยาบ้านสุดท้ายที่ได้ด้วย
ครับดอกไม้ฝากเลยนะครับหลวงปู่แพ้เกสรดอกไม้ครับ อันนี้ ดอกไม้ฝากเลยนะครับหลวงปู่แพ้เกสรดอกไม้ครับ
นะตัวน้อยเว้ย เก่งมากเลย มาเร็วตัวน้อยมาใส่บาตรหลวงปู่เร็ว จ้าด้วยจ้าเออเก่ง เร็วหามาใส่บาตรด้วย เก่งมากเลยเดี๋ยวจองไว้บวชเณรน้อยเลย นั่นเลยจ้า นั่นนั่น เดี๋ยวอยากไปบวชแล้วตาย
ไม่เหยียบรองเท้านะลูกผมบอกครูบาอาจารย์ครับถอดแล้วก็เหยียบกับพื้นเลยครับ
ตัวน้อยเว้ย ว่าไงครับ พูดหรือยังพูดหรือยัง พูดเร็ว เดี๋ยวจะจองไว้บวชเณรน้อยเด้อเนี่ยเฮ้ย
เดี๋ยวดอกไม้ฝากเลยนะครับเพราะว่าหลวงปู่แพ้เกสรดอกไม้ครับ
มาตัวน้อยเก่งมาก
เดี๋ยวดอกไม้ฝากเลยนะครับไม่ใส่บาตรครับหลวงปู่แพ้เกสรดอกไม้ครับ
ไม่ครับ
ใจเอาไข่
ใครเนี่ย หอมไหม
เรียบร้อย
<laughs> มาเลยครับขยับมาเลยครับขยับมาแบ่งกันได้ครับ
ครับ ครับผมครับพี่ยา
โอเคได้ถือแล้ว โอเค
โอ้ดีมากเลยคุณรักษา
มา
ร่างกายแข็งแรง
รู้เรื่องหนู
เดี๋ยวดอกไม้ฝากเลยเด้อครับหลวงปู่แพ้เกสรดอกไม้